ค่ะมาพบกับช่องนาง Layla อีกแล้วนะคะ วันนี้นาง Layla จะมาพาทุกคนไปดูว่า pop it อันนี้มันจะใช้ประโยชน์อะไรได้มั่ง อย่างแรกก่อนจะไปดูคลิป
ติดตามเป็นกำลังใจให้น้อง Layla ด้วยนะคะ Let's go น้อง Layla ขอเล่นก่อนแล้วกันนะ
มันทำประโยชน์อะไรได้บ้างคะ มันเล่นยังไงอะคะ
ดูน้อง Layla นะคะ เหมือนอย่างกับเวทมนต์ของน้อง Layla เลย กดลงไปแล้ว เฮ้ย อยากให้มันมีลิมิตจังเลย โอ้ my god คิดออกแล้ว เป็นที่รองถ้วย
ว้าว สุดยอดไปเลย ว้าว เป็นที่รองถ้วยใช่ไหมคะ เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมเป็นมาสุดยอดคิดออกแล้ว
ฟองน้ำล้างจาน อ๋อคิดออกแล้ว จานใส่ขนม
ว้าวสุดยอดไปเลย เรามาลองชิมกันหน่อย รสชาติดีมากเลย
คิดออกแล้วหมันนี่เอง
ทำเป็นหมานี่เอง สดชื่นจังเลย ก็แข็งแข็ง
อ๋อ คิดออกแล้ว มาเป็นถังรองน้ำแข็ง
กดนะ ไปถือไปใส่ตู้เย็น โอ้ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ ป๊อบอิทใช้ประโยชน์ได้มากมายเลย ถ้าใครชอบคลิปน้อง Layla กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้อง Layla ด้วยนะคะบาย คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ